สวัสดีครับ ท่านกำลังรับฟัง PODCAST ของ Eddy Smart Car สวัสดีนะครับ ผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแอดมินเพจ Eddy Smart Car ครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมจะมีคนเข้ามาร่วมพูดคุยด้วย ก็คือพี่ป้อมนะครับ พี่ป้อมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่จะอยู่ในการไลฟ์สดของเพจนะครับ ช่วงกลางคืนเนี่ยจะเจอพี่ป้อมได้เป็นประจำนะวันนี้ก็จะมาถามพี่ป้อมทำไมพี่เขาถึงแบบชอบคุยชอบแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ป้อมนะครับแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ
อ่ะ สวัสดีนะคะพี่ป้อมจาก Eddy Smart Car นะคะวันนี้ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์
วันนี้ที่จะถามพี่ป้อมก่อนเลยนะครับว่าทำไมพี่ถึงแบบชอบคุย ชอบแก้ปัญหาให้กับลูกค้าหรือว่าอยากจะให้ลูกค้านะครับได้คำปรึกษาดีๆจากพี่
เรามานั่งมองปัญหาของลูกค้านะคะปัญหาของลูกค้าโดยปกติแล้วณเวลานี้ลูกค้าติดแบ็คลิสต์ค่อนข้างเยอะเยอะมากๆเลยทีเดียวแต่จะไม่มีใครที่หยิบยื่นหรือให้คำปรึกษากับคนกลุ่มนี้พี่ก็เลยมีความคิดว่าคนกลุ่มนี้บางเคสบางครั้งที่มีการคุยกับลูกค้าทุกๆเคสเราใส่ใจกับเคสแล้วเราใส่ใจกับลูกค้าเราก็มาคิดว่าเอ้ยคนกลุ่มนี้ เขาต้องการเขาอยากมีเขาอยากได้แต่สิ่งที่มันผิดพลาดมามันไม่สามารถกลับไปแก้ไขปัญหาให้ได้ซึ่งพอพี่เจอทุกๆเคสเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นปัญหา พี่จึงตัดสินใจที่จะเป็นที่ปรึกษาและจะช่วยแก้ปัญหาให้สำหรับคนกลุ่มนี้พี่คิดว่าคนกลุ่มนี้ เขาต้องการจริงๆและเขาอยากได้อยากมีจริงๆแต่ไม่มีใครที่จะหยิบยื่นหรือให้คำปรึกษาเขาที่ดีบางครั้งติดแบ็คลิสต์ถามว่าทำได้ไหมทำได้ก็หลายหลายคัน ทำไม่ได้ก็หลายคันแต่กรณีที่ลูกค้าติดแบ็คลิสต์นะเอาจริงๆนะ
ครับ ครับ
มันทำไม่ได้หรอกแต่พี่มีหนทางพี่มีทางนะคะ
ครับ
ด้วยประสบการณ์ที่ทำงานเป็นเซลล์ขายรถมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ
ครับ
เราก็เลยมองว่าเออจุดไหนเงื่อนไขแบงค์เป็นยังไงซึ่งเราอยู่วงการนี้มา ยี่สิบ กว่าปีเราพอจะรู้ช่องทางแก้ปัญหาให้คนกลุ่มนี้แล้วบางเคสบอกตรง
ครับ
ที่ทำให้ลูกค้าได้รถไปใช้และที่ติดแบ็คลิสต์และได้เงินคืนกลับคือเขาดีใจนะคะเขาดีใจและเขาก็วิ่งเข้ามากอดเราเหมือนเราเนี่ย ให้ชีวิตเขาใหม่ ซึ่งตรงจุดเนี้ยบางคนถ้าไม่ได้สัมผัสจริงๆคุณก็จะไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกปลื้มในใจมันคืออะไร
ครับ
มันคืองานที่เราทำอย่างตั้งใจและเราทำให้ลูกค้าสำเร็จประสบความสำเร็จนั่นคือกำลังใจการทำงานของพี่พี่บอกตรงว่า
ครับ
เวลาที่ทำให้ลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์และเขาได้มีโอกาสได้รถไปใช้นะคะ
ครับ
อันนี้ดีใจมากๆเหมือนกับทุกครั้งที่เวลาที่พี่ไลฟ์สดพี่ก็จะพูดว่าหัวใจพองโต
ครับ
นั่นคือเหตุผลทำไมพี่ถึงมานั่งถึงจุดนี้และอยากช่วยคนกลุ่มนี้
ครับจุดเริ่มต้นของการที่มาไลฟ์สด
ค่ะ
อ่าแล้วก็ที่มาคุยอยากจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าเนี่ยคือมันเป็นการที่เราทำให้เขาได้
ใช่
แล้วทำให้พี่รู้สึกดีขึ้นมา
ใช่
ประทับใจ
ใช่แล้วนะคะ
นะครับแล้วลูกค้าก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยว่าที่ได้รถไปใช้
ถูก ใช่
ใช่ไหมครับ
บางครั้งเนี่ยคุยกันอย่างเนี้ยเหมือนกับตอนแรกเราก็เหมือนจะเป็นลูกค้ากันนะคะ
ครับ
ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเขาเดินมาหาเราเขาต้องการที่พึ่งเขาต้องการคนที่จะช่วยเหลือเขาบางครั้ง การคำแนะนำอะไรต่างๆที่เราให้ข้อมูลกับลูกค้าไปนะคะอันนี้พี่ป้อมไม่ห่วงนะ
ครับ
บางคนมาบางคนไม่มาบางคนมาเราดีใจมากๆเพราะนั่นหมายถึงว่าเขา ให้ ความหวังเขาฝากความหวังทุกอย่างมาไว้กับเราแต่เราจะต้องทำให้เขาสำเร็จให้เขาได้ในสิ่งที่เขาสมหวังและเขามาฝากความหวังกับเราพอเราทำให้ได้หัวใจเราจึงพองโต
อืมครับ
อืม
อ่าแล้วอย่างนี้ครับพี่ป้อมเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย มันทำได้ไหมพี่ มันออกให้ได้ทุกคนไหมอ่าแล้วแต่ละคนเนี่ยลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยเขาเขามีปัญหายังไงบ้างพี่
อ่า เวลาที่ลูกค้าโทรมาผมติดแบ็คลิสต์ครับออกได้จริงไหมออกได้ไหมนะคะกรณีที่ลูกค้าติดแบ็คลิสต์เอาง่ายๆเลยมันทำไม่ได้นะคะมันทำไม่ได้เหมือนกับการที่ทุกครั้งที่เราจะพยายามอธิบายให้ลูกค้าฟังอะนะเอาง่ายๆเหมือนกับ
ครับ ครับ ครับ
เราเดือดร้อนเราไปยืมเงินคนคนหนึ่งและปรากฏว่าเราไม่ใช้คืนเขา
ครับ
และเราจะไปยืมใหม่เขาจะให้เราไหมอันนั้นไม่ให้แต่เรามีช่องทางและเรามีคำแนะนำอย่างน้อยเนี่ยการที่คนที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ
ครับ ครับ
แล้วได้รถไปใช้งานทำไมเขาถึงได้รถไปใช้งานทำไมเขาติดแบ็คลิสต์เขาออกได้นะคะ
ครับ
มันมีช่องทางโดยส่วนใหญ่นะคะถ้าลูกค้าให้ความจริงให้ข้อมูลเราอย่างตรงไปตรงมาช่วยได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
แต่ถ้าไม่ได้บางทีลูกค้าไม่กล้าที่จะบอกเหมือนกับเคยโทรไปปรึกษาที่นู่นที่นี่และเขาให้คำแนะนำแบบนั้นแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้ว
ครับ
อย่างที่พี่เคยบอกว่าสูตรใครก็สูตรมันนะคะ
ครับ
สูตรใครก็สูตรมัน บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมต้องสูตรใครสูตรมัน เพราะว่าหลักเกณฑ์นะคะ หลักเกณฑ์ของมุมมองเซลล์แต่ละคน และคำปรึกษาเซลล์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
การที่จะออกแบบว่า เอ้ย เคสนี้ต้องไปจัดไฟแนนซ์ที่ไหนอะไรยังไง บางคนประสบการณ์ยังไม่แน่นพอ อันนี้ต้องเรียนตรงๆว่าประสบการณ์ยังไม่แน่นพอ
ครับ
บางทีลูกค้าพลาดนะคะ พลาด ลูกค้าคุยกับพี่ก็จริง แต่บางครั้งด้วยหนึ่งอาจจะด้วยการเดินทาง สองด้วยคนนู้นคนนี้ มีเพื่อนมาแนะนำใจก็เขวลองไปจัดมา
ครับ
สุดท้ายเขาทำให้ไม่ได้
ครับ
นะคะ เราเจอแบบนี้ก็ค่อนข้างเยอะ และสุดท้ายก็กลับมาหาพี่
ครับ
ให้พี่แก้ปัญหาให้หนึ่งลูกค้าต้องทำตามคำที่เราแนะนำ
ครับ
อย่างเงี้ยลูกค้าจะได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บางคนดื้อ
ครับ
รั้นคิดแต่ว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องไปตามทำตามคุณ
ครับ
อ่าบางคนมีนะคะที่เฮ้ยทำไมฉันต้องไปทำตามคุณฉันจะตอบอย่างนี้ฉันจะพูดอย่างนี้
อืม
นั่นคือ
ครับ
เวลาที่แบงค์เขาประเมินนะคะเขาก็จะประเมินจากคำพูดของลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าไม่เชื่อในสิ่งที่เรานำเสนอหลายคนแล้วเขาเรียกว่าตกม้าตาย
ครับ ครับ อืมพูดง่ายๆก็คือถ้าสรุปก็คือการที่เราจะออกรถได้นะครับสำหรับคนที่มีประประวัติอ่าคนที่ติดแบล็คลิสต์เนี่ยก็คือพยายามนะครับทำตามที่พี่แนะนำ
อืม อ่า ใช่
อ่าแล้วก็คุณก็จะได้รถอย่างอ่า
ไปใช้อย่างง่ายเลยนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่อาจจะไม่ได้เป็นรุ่นที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะใช
นะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะได้รถไปใช้
่ ค่ะ
นะครับจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันจริงเราก็สามารถที่จะออกให้ได้
อืม ใช่ค่ะนะคะ
นะครับก็ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์
มันก็มี หลากหลายนะ
ครับ
ในมุมมองก็เข้าใจบางครั้งเนี่ยเขาก็อยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการ
อืม ใช่ครับ
แต่บางครั้งเนี่ยด้วยหนึ่งความพร้อมนะคะ
ครับ
ความพร้อมหลายๆด้านความพร้อมในเรื่องของเงินออกรถความพร้อมในเรื่องของเอกสารอย่างบางท่านเนี่ยคือไม่ติดแบล็คลิสต์เลยนะ
ครับ ครับ
แต่เงินเดือน เก้าพันอยากได้
ครับ
Isuzu ไปใช้งานอยากได้
ครับ
X Series อยากได้ Go Series อยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้
ครับ ครับ
แต่พอเงื่อนไขของแบงก์ตามที่เรารู้รู้กันอยู่แล้วว่า กรณีที่ลูกค้าจะผ่อนรถยนต์ได้นะคะ
ครับ
รายได้ของคุณจะต้องสองเท่าของยอดผ่อน
ครับ
เราพยายามอธิบายให้ลูกค้าฟังก่อนนะคะ
ครับ
เราจะนั่งคุยกันแบบจะถามเขาก่อนว่ามันจำเป็นไหมต้องเป็นรุ่นนี้จำเป็นไหมถ้าเกิดคุณไม่ได้รุ่นนี้คุณจะเป็นรุ่นอื่นไหม
ครับ ครับ
อันนี้เราจะต้องมานั่งคุยกันก่อนสุดท้ายถ้าลูกค้า ยังยืนยันเหมือนเดิมในจุดเดิมที่เขาต้องการอันนี้เราไม่สามารถทำให้คุณได้จริงๆเราต้องยอมรับสภาพ
ครับ อื ม ครับ
นะคะว่ามันทำให้ไม่ได้ยื่นไปเคสก็ reject ออกมานะคะเพราะนั่นมันเป็นเงื่อนไขของแบงค์ที่เขากำหนดมา
ครับ ผม ครับ
อืม
ก็ซึ่งคน ที่มีเอ่อเครดิตที่ไม่ดี นะหรือว่าเอกสารในการออกรถไม่ครบอะครับซึ่งคนกลุ่มนี้ค่อนข้างมีจำนวนมากครับพี่ป้อม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้เขาได้รถไปใช้เนี่ย มันมีวิธีการที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมพี่
ใช่
กว่า
มันจะต้องมีเอ่อ กระบวนการหรือว่ามันมีคำพูดหรือว่าเอ่อมันจะมีในส่วนที่
อืม ครับ
เรากับลูกค้าจะต้องประสานมือจับมือกันช่วยเหลือกันคือลำพังพี่จะจับมือเขาแล้วเขาไม่จับมือพี่อันนี้บอกได้เลยว่า
ครับ อืม ครับ
ไปไม่รอดนะคะไปไม่รอดแต่ถ้าเกิดเขาเชื่อและเขายอม
ครับผม และ
ยื่นมือมาจับมือกับพี่ไปพร้อมกันมันก็จะได้ในสิ่งนั้นทุกครั้งที่เราทำ
ครับ ครับ ครับ
เรารู้สึกภูมิใจและยินดีที่จะจับมือกับลูกค้าทุกคนนะคะ
อืม ครับ ครับผมครับ
บอกได้เลยว่าเราคือเอ็ดดี้เราให้ใจลูกค้าเราดูแลลูกค้า เหมือนญาติพี่น้องของเราจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
หลายคนที่ได้ใจกันแบบไม่อยากจะพูดเลยนะคะอย่างเคสที่บอกว่าอยู่จันทบุรีเป็นรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
อันเนี้ยทุกวันเนี้ยเชื่อไหมยังส่งสติกเกอร์ยังส่ง การพูดคุยกัน
ครับ
เป็นยังไงคะสวัสดีค่ะพี่สาววันนี้ฝนตกไหมที่นู่นคือเขาอยู่จันทบุรีเขาก็เป็นห่วงเป็นใยเรา
อืม ครับ
เขาก็จะมีอะไรก็จะมาพูดคุยให้เราฟังนะคะ
ครับ
อันเนี้ยดูสิทำไปทำมาพี่ก็ได้น้องสาวมาอีกคนหนึ่ง
ครับอืม
และหลายๆคนที่ได้รถไปใช้งานอย่างเช่นอาชีพแม่บ้าน
ครับ
นะคะอาชีพแม่บ้านไปที่ไหนก็ไม่มีใครคุยไปที่ไหนก็บอกไม่ได้หรอกชีวิตนี้ไม่ได้รถไปใช้งานแต่พี่ทำให้เขาได้ทุกวันนี้ยังทักไลน์ยังคุยเฟซยังอะไรกันคือมันมีเพื่อนและ มีเพื่อนและเขาก็ สนิทใจกับเราว่าเออนั่นน่ะคือพี่สาวคือคนที่ช่วยเหลือเขาเป็นคนที่มอบในสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ ครับ ครับ
เราทำให้เขาได้เขาก็มีความสุขนะคะเราก็มีความสุขเนาะอืม
ครับ ครับผมก็เหมือนได้ครอบครัวเพิ่มอ่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ครับพี่ป้อมเดี๋ยวผมขอถามย้อนกลับไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จริงๆแล้วอะพี่ป้อม เริ่มมาต้องพูดว่าอย่างนี้เริ่มการขายรถเนี่ยพี่ที่เป็นเซลล์ขายรถนะครับเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนพี่แล้วเข้ามาอยู่ในการขายรถเนี่ยได้ยังไงพี่
หูยจะพูดไงอ่ะแรกๆคือพี่อ่ะ เป็นแม่ค้ามาก่อน
ครับ
ครอบครัวก็ชอบค้าขาย
ครับ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ยังไง
ครับ
รุ่นรถ ยี่ห้อรถไม่เคยรู้จักไม่เคยได้สัมผัสไม่กล้าเข้าไปนั่งไม่กล้าจะจับรถคือ กลัว
ครับ
นะคะกลัวบอกตรงว่ากลัวและ ประเด็นคือน้องบอกเออลองมาทำดูลองมาทำดูพอทำไปทำมาเริ่มสนุกเริ่มเจอคนเยอะขึ้น
ครับ อืม ครับ
เริ่มรู้สึกแบบเออเนาะ คนที่เขามาหาเราเนี่ยเขาอยากได้รถจริงๆและ
ครับ
พอเราทำให้เขาได้โอ้ รู้สึกเขาดีใจเขาปลาบปลื้มใจเขาภูมิใจ
ครับ
ไม่ใช่แต่ตัวลูกค้าอย่างเดียว
ครับ
ตรงจุดนั้นเราก็มีนะคะเราก็มีหนึ่งความภาคภูมิใจ
อืม ครับ
สองความปลาบปลื้มในใจที่สามารถช่วยเขาได้และยิ่งมาอยู่ที่เอ็ดดี้นะบอกได้เลยว่าที่นี่เราดูแลลูกค้าเหมือนญาติเราจริงๆอย่างบางคนนะ
ครับ ครับ ครับ
เอาง่ายๆตกงานไม่มีงานทำคือคุยเสร็จปุ๊บ
ครับ
น้องบอกพี่ครับผมโทรไปปรึกษาที่ไหนก็ไม่มีใครบอกว่าผมจะออกรถได้เลยมีแต่พี่นี่แหละบอกผมว่าออกรถได้จริง ผมแทบจะไม่เชื่อเลยนะไม่เชื่องั้นคุณมาหาพี่พี่จะทำฝันของคุณให้เป็นจริงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
พอพี่ทำเสร็จปุ๊บได้รถเชื่อไหมน้องนี่ วิ่งเข้ามาบอกพี่ขอบคุณมากๆที่ให้ทำให้ผมได้มีวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราดีใจมากๆและมันจะเป็นเหมือนกับ
ครับ
ความประทับใจที่มันอยู่ในใจเราตลอด
ครับ
เนาะอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยว่าคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็หาซื้อมันไม่ได้เออจริงนะ
ครับ ครับ กี่ปีแล้วครับพี่ป้อมที่ขายรถมาพี่โดยรวมแล้วประสบการณ์นะพี่ประสบการณ์กี่ปีแล้วพี่
ยี่สิบกว่าปีที่พี่
อืม
อยู่กับเต็นท์รถมือสองมานะคะ
ครับ ต้องพูดว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีทั้งปัญหา
ทุกอย่าง
มีทั้งอุปสรรคที่เข้ามา
ใช่นะคะ
ก็พูดง่ายๆคือผ่านมาหมดแล้ว ยี่สิบ ปีเนี่ย เจอลูกค้ามาทุกรูปแบบแล้ว ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับลูกค้าบ้างอ่า
ค่ะ ใช
อ่ยากจะมาให้คำปรึกษา อยากจะมาแก้ปัญหาให้กับลูกค้าบ้าง
ค่ะใช่
นะครับ ก็ต้องพูดง่ายๆว่า มันมีความสุขแถมเข้าไปในนั้นใช่ไหมพี่
ใช่
สำหรับการที่พี่ได้แก้ปัญหาให้คนอื่นด้วยได้ทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงด้วยในบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นั่นแหละมันคือความสุขที่พี่รู้สึกว่าเราได้มอบให้กับเพื่อน ที่เกิดมาบนโลกนี้ให้เขามีความสุขแล้วบางบางครั้งบางคนบอกโอ้ยพี่อยู่มาขนาดนี้ทำไมพี่ไม่อยู่บ้านพักผ่อน
ครับ
พี่บอกกับตัวเองว่าพี่พักไม่ได้
ครับ
นะเพราะพี่เคยไปอยู่แล้วพี่รู้สึกมันขาดอะไรในชีวิตไม่ได้เจอผู้คนไม่ได้คุยกับใครเลยรู้สึกตัวเองจะเป็นบ้านะคะก็เลยแบบไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วต้องมาขายรถนะคะต้องมาขายรถเพราะอะไรเพราะพอเราได้ขายรถนะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
อย่างแรกเลยที่เราได้ได้เจอ เราได้เจอคนทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายก็ดีอาชีพปล่อยเงินกู้ก็ดีนะคะ
ครับ
มีทุกหลายหลายหลายอาชีพมารวมกัน
ครับ
และเชื่อไหมบางทีเนี้ยพี่ป้อมไปต่างจังหวัดลูกค้าคนนี้
ครับ
โอ้พี่มาเที่ยวเหรอมาหาผมมาหาหาผมเลยผมหาที่พักผมหาของกินอร่อยอร่อยรอพี่อันนี้มันมีความสุขแบบว่าโอ้เนาะเราได้มีเพื่อนแบบทุกๆจังหวัดเลยแล้วก็หลายๆอาชีพนะคะที่
ครับ ครับ อืม
เขา อยากจะมีความฝันของเขาบางคนบอกวิอาชีพค้าขายออกรถไม่ได้ไม่จริงอันนี้พี่ป้อมเถียงได้เลยว่าไม่จริงพี่ทำมาให้หมดแล้วขายผลไม้ขายแค่มะพร้าวเผา
ครับ ครับ ครับ
วันวันหนึ่งไป มีรถมีรถเก๋งรถเก๋งแท็กซี่เก่าๆนะคะ
ครับ
วิ่งจากกรุงเทพไปเอามะพร้าวที่จังหวัดราชบุรีถามว่ามันไกลไหมมันไม่ไกลแต่เวลาที่เขาวิ่งไปรับของมาขายเนี่ยแล้วอัดใส่รถเก๋งซึ่งมันได้น้อยเขาก็โทรมาปรึกษาพี่ว่า เนี่ยขายแค่แผงแผงข้างทางอ่ะพี่ป้อมหนูจะมีโอกาสได้มีรถกระบะไปใช้ไหม พี่บอกว่ามีมาหาพี่เขาตัดสินใจมาหาพี่และเขาก็ได้ รถกระบะไปขนตอนนี้นะบอกได้เลยว่าไปตีข้อขนมาเป็นตันๆเลยขยายสาขาของเขาและเราก็ดีใจกับเขานะว่า
อืม ครับ
เออการที่เขามีรถ เขาก็มีโอกาสที่เขาจะได้ผลกำไรหรือว่าเขาไปขนของมาเขาขายได้จำนวนเยอะกว่าอันเนี้ยเราก็ดีใจกับเขานะ
ครับ ครับอ่ะแล้วก็อันนี้สุดท้ายครับสุดจริงแล้ว ทำไมครับต้องมาออกรถกับ Eddy Smart Car พี่
พี่มองว่า ของเราเฮียและเจ๊ เราดูแลกันเหมือนครอบครัวจริงๆไม่ว่าลูกค้าจะติดปัญหาอะไรเราเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาและก็ดูแลลูกค้าเหมือนครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอ็ดดี้มีใจช่วยเหลือลูกค้านะคะอันเนี้ยมันเป็นข้อดีของเราตรงที่ว่าหนึ่งทุกเคสทุกคนลูกค้าทุกท่านที่เดินมาหาเรา เราบอกกับลูกค้าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเราดูแลคุณเหมือนคนครอบครัวเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนที่ติดปัญหาหรือมีปัญหาตรงไหนนะคะ
ครับ ครับ
ที่กำลังลังเล ที่จะตัดสินใจแต่ถ้ามาหาเราที่เอ็ดดี้
อืม ครับ
รับรองได้ว่า เราจะทำให้คุณอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ป้อมมากนะครับที่ให้คำ
ค่ะ
แนะนำอ่าแล้วก็บอกถึงวิธีการออกรถให้กับทุกคนนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับอ่า
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ